ตอนที่ 14 ทียอต้า เทลง ขณะที่เจี้ยนเฉินกำลังเริ่มกินอย่างออกรส มีมือข้างหนึ่งที่ตบลงบนไหล่ของเขา เป็นเหตุให้ทั้งโต๊ะสั่นสะเทือนจากการกระทำนั้น เจี้ยนเฉินมีสีหน้าบึ้งตึงในขณะที่เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นเจ้าของมือเป็นชนชั้นสูงอายุราว 20 ปีข้างเขาเป็นเด็กวัยรุ่นสองคนซึ่งมีใบหน้าที่หยิ่งยโสคนหนึ่งเป็นชายและอีกคนเป็นหญิง ทั้งสองสวมเสื้อผ้าหรูหรามันบ่งบอกได้อย่างชัดเจนและรวดเร็วว่าพวกเขามาจากครอบครัวที่ร่ำรวย จ้องมองไปที่ลูกศิษย์3คนที่แต่งตัวเป็นอย่างดี เขาพูดออกมาด้วยท่าทีรำคาญมีปัญหาอะไรหรือ ใบหน้าของชนชั้นสูงที่อายุราว 20 ปีเริ่มปรากฏลางร้ายในขณะที่เขาจ้องมองมาที่เจี้ยนเฉินและพูดเสียงกร้าวว่า เฮ้เจ้าเด็กเหลือขอนี่คือโต๊ะของพวกเราเจ้าควรไสหัวไปนั่งที่อื่นแม้ว่าเหล่าเยาวชนจะรู้ว่าเจี้ยนเฉินนั้นไม่ใช่สามัญชนจากเสื้อผ้าที่เขาใส่ เยาวชนทั้งหมดก็ไม่กล้าที่จะทำให้ตัวเองประสบปัญหาโดยการจ้องมองไปที่เจี้ยนเฉิน ได้ยินในสิ่งที่ชนชั้นสูงนั้นกล่าว เจี้ยนเฉินมองเขาด้วยความรังเกียจและกล่าวว่าถ้าเจ้าต้องการที่จะกินก็นั่งลงและกินซะโต๊ะนี้สำหรับลูกศิษย์ภายในสำนัก นอกจากนี้โต๊ะนี้ไม่ได้มีชื่อของเจ้าเขียนไว้บนนั้น ตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่โต๊ะนี้กลายเป็นของเจ้า หลังจากที่ได้ยินเช่นนี้ใบหน้าของชนชั้นสูงคนนั้นเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ดูเหมือนว่าความอดทนจะหายไปเป็นที่เรียบร้อย เขาตะโกนเจ้าจะย้ายหรือไม่ ในเวลานี้ปรากฏการณ์ที่โต๊ะเจี้ยนเฉินเรียกความสนใจของคนอื่นได้มากแม้ว่าจะมีหลายคนเมียงมองแต่ดูแล้วก็ไม่มีใครมีความกล้าที่จะก้าวเข้ามาพูดอะไร รอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏบนใบหน้าของเจี้ยนเฉิน เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งในชีวิตที่แล้วของเขา แต่ก็เป็นเขาเองที่มักจะสอนบทเรียนให้แก่คนเหล่านั้น แน่นอนข้าจะให้เจ้าเพียงแต่เจ้าต้องรอข้ากินเสร็จก่อน แล้วเจี้ยนเฉินก็เริ่มที่จะก้มหน้าก้มตากินอาหาร เพราะเขาพูดขณะก้มหน้าก้มตากินอาหารเสียงที่เจี้ยนเฉินพูดออกมาจึงอู้อี้ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง อย่างไรก็ตามกับทั้งสามคนนี้เจี้ยนเฉินอธิบายด้วยเสียงอันดังและชัดเจน น้องชายมันดูเหมือนว่าพลังอำนาจของเจ้าจะไม่เพียงพอในสำนักนี้ เจ้าไม่ควรอ้างสิทธิ์ในโต๊ะนี้ ทางที่ดีเจ้าควรจะออกไปทานอาหารด้านนอก เด็กสาวที่อยู่เบื้องหลังชนชั้นสูงคนนั้นกล่าวพร้อมกับหัวเราะเบาๆได้ยินคำพูดแบบนี้ความอึดอัดบนใบหน้าของชายวัย 20 ปีหายไปหลงเหลือเพียงความโกรธเขาจ้องมองเจี้ยนเฉินอย่างอาฆาตและตะโกนว่าเจ้าเด็กน้อยเจ้าชื่ออะไรและเจ้ามาจากครอบครัวไหน ถ้าเจ้ากล้าก็จงบอกข้า คิ้วของเจี้ยนเฉินขมวดเข้าหากัน แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรอีกเสียงหนึ่งร้องออกมากาดิหยุนเจ้าเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ระดับสูงของคากัสเจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือที่ไปหาเรื่องกับเด็กใหม่ ชายคนหนึ่งพูดดูเหมือนว่าจะรุ่นราวคราวเดียวกันกับกาดิหยุน นอกจากนี้เขายังสวมเครื่องแบบสำนักเดียวกันและเขาก็ตรงมาที่พวกเขา เห็นชายหนุ่มผู้นี้ใบหน้าของกาดิหยุนเปลี่ยนไปเล็กน้อย แววตาของเขาแสดงให้เห็นว่าถึงความหวาดกลัวในขณะที่เขากล่าวว่า ไปโม่หอรานเจ้าไม่ควรสอดมือมายุ่งเรื่องของข้า ในจุดนี้เองเจี้ยนเฉินก็รู้ว่าชื่อของทั้งสองคนหนึ่งคนก่อนหน้านี้ถูกเรียกว่ากาดิหยุนและคนที่เพิ่งมาถึงถูกเรียกว่าไปโม่หอราน ชายหนุ่มที่มีนามว่าไปโม่หอรานหัวเราะและกล่าวว่ากาดิหยุนมันเป็นความจริงที่ว่ามันเป็นเรื่องของเจ้าไม่ใช่เรื่องของข้าแต่เนื่องจากข้าเป็นศิษย์ที่ข้าไม่สามารถละเลยปัญหาของศิษย์น้องได้ ได้ยินอย่างนี้แล้วใบหน้าของเด็กวัยรุ่นสองคนยืนอยู่ข้างหอลังกาดิหยุนมีการเปลี่ยนแปลง ในเวลานี้เด็กสาวที่ยืนอยู่ข้างหอลังกาดิหยุนเริ่มลังเลเล็กน้อยแล้วดึงเบาๆที่เสื้อผ้าของกาดิหยุนนางกระซิบเบาๆพี่ใหญ่มีเก้าอี้ว่างที่นั่งได้อยู่ตรงนั้นเราก็ควรจะไปนั่งที่นั่น กาดิหยุนมองไปรอบๆห้องอาหารและนั่นเองเป็นจุดที่ไม่ไกลเกินไปเก้าอี้ได้ว่างลงเขาจ้องมองที่เจี้ยนเฉินด้วยแววตาที่ดุร้ายเขาโบกมือน้องรองน้องสามไปกัน เขากล่าวว่าในขณะที่เขาเริ่มที่จะเดินไปยังโต๊ะที่ว่างเปล่าถ้าเขายังคงดึงดันต่อไปมันจะไม่เป็นประโยชน์ต่อเขาเลยนอกจากนี้เขายังจะกลายเป็นผู้แพ้ตระกูลของไปโม่หอรานไม่ได้อ่อนแอไปกว่าตระกูลกาดิโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวไปโม่หอรานเองที่แข็งแรงกว่าเขา แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเรื่องที่ใหญ่กว่าที่อยู่ในมือคือว่าถ้ามีข่าวออกมาว่ารุ่นพี่ทำการระรานเด็กใหม่มันจะกลายเป็นเป้าขององค์การเยาะเย้ยนอกจากนี้หากอาจารย์ใหญ่ได้ยินเรื่องนี้เขาจะได้รับการลงโทษที่เข้มงวดอย่างแน่นอน เหตุผลที่ว่าทำไมก้าดิหยุนถึงไม่เต็มใจที่จะนั่งร่วมกับพวกเหล่าคนยากจนนั้นเป็นสิ่งที่ชนชั้นสูงรู้ดีแก่ใจในฐานะที่เป็นหนึ่งใน6ผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรเกอซุนอาจารย์ใหญ่ของสำนักคากัตได้ให้การช่วยเหลือต่อลูกศิษย์ยากจนเป็นอย่างมาก ในขณะที่น้องสาวของกาดิหยุนจ้องมองเจี้ยนเฉินด้วยความสนใจทันได้ใดนั้นนางจดจำบางอย่างได้นางเปิดปากของนางออกและกล่าวว่าโอ้ข้าจำเจ้าได้แล้วเจ้าเป็นหนึ่งใน128คนที่ผ่านเข้ารอบต่อไปข้าเคยเห็นเจ้าบนเวทีต่อสู้ขณะที่นางพูดแววตาของเด็กสาวเต็มไปด้วยเจตนาร้าย ได้ยินอย่างนี้แล้วชายผู้ที่เงียบไปก่อนหน้านี้หันไปพูดอะไรบางอย่างข้าหวังว่าข้าจะได้สู้กับเจ้าในการแข่งขันวันพรุ่งนี้ด้วยเสียงหัวเราะชั่วร้ายเขาหันไปรอบๆและเดินไปที่โต๊ะที่ว่างเปล่าซึ่งกาดิหยุนกำลังมุ่งหน้าไป หลังจากที่ได้ยินคำพูดของศิษย์ชายผู้นั้นเจี้ยนเฉินไม่ได้สนใจที่จะตอบโต้ควรจะกล่าวว่าเขาไม่สนใจอีกฝ่ายเลย ไปโม่หอรานเดินไปหาเจี้ยนเฉินและตบไหล่ของเขาพร้อมกับหัวเราะว่าเจ้าช่างกล้าหาญจริงๆเจ้าไม่ได้เห็นใบหน้าที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของกาดิหยุนหรอกหรือถ้าเขาพยายามที่จะรังแกเจ้าในอนาคตเจ้าก็มาหาข้าได้ เจี้ยนเฉินลุกขึ้นยืนจากเก้าอี้ของเขาและยิ้มข้าเจียงหยางเซียงเทียนขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือในสถานการณ์ที่น่าอายเช่นนี้มิฉะนั้นข้าเกรงว่ามันคงเป็นปัญหาใหญ่ไปมากกว่านี้ ไปโม่หอรานเริ่มที่จะหัวเราะน้องชายไม่จำเป็นต้องมากพิธีตระกูลของกาดิหยุนได้กร่างเป็นอย่างมากหลังจากที่เข้ามาศึกษาที่นี่นานมาแล้วข้าก็พบว่าเขาทำตัวน่ารำคาญมากแต่น่าเสียดายที่ข้าไม่เคยได้พบโอกาสที่จะสอนบทเรียนให้กับเขาเอาละข้าชื่อไปโม่หอรานเจ้าสามารถเรียกข้าว่าศิษย์พี่ไปโม่หอรานได้ เจ้าจะต้องระมัดระวังให้ดีในการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ทั้งสองคนที่อยู่เบื้องหอลังกาดิหยุนเป็นน้องสาวของเขากาดิซิ่วหลีและน้องชายของเขากาดิเหลียงมีข่าวลือว่าพวกเขาได้ก้าวถึงระดับ9ของพลังเซียนแล้ว เจี้ยนเฉินเพียงแต่หัวเราะและกล่าวว่าศิษย์พี่ไปโม่หอรานอย่าได้กังวลหลังจากที่ข้าพบกับพวกเขาข้าจะต้องระวังตัวอย่างแน่นอน ไปโม่หอรานพยักหน้าและกล่าวว่านี่ก็เริ่มดึกแล้วข้าจะกลับไปที่หอพักของข้าน้องชายข้าหวังว่าเราจะได้พบกันอีกครั้ง ไปโม่หอรานออกไปเจี้ยนเฉินก็ได้จัดการอาหารส่วนที่เหลือของเขาอย่างรวดเร็วก่อนจะกลับไปที่ห้องพักของเขาตลอดทั้งวันเขาไม่เคยเห็นพี่ใหญ่ของเขาเจียงหยางหูเลยไม่รู้ว่าเขากำลังทำสิ่งใดหรืออยู่ที่ใดเลย เจี้ยนเฉินตบที่นอนเพื่อไล่ฝุ่นก่อนปีนขึ้นไปบนเตียงและเริ่มที่จะบ่มเพาะพลังอีกครั้งตามบทเรียน วันที่2ขององค์การแข่งขันรุดหน้าไปอย่างรวดเร็วเพราะมีคนน้อยลงในรอบ8คนก็ตัดสินได้อย่างรวดเร็วโดยในตอนท้ายของวันหลังจากแสดงให้เห็นถึง50อันดับแรกสำนักได้ยกเลิกกฎที่แยกลูกศิษย์ผู้มีพลังเซียนระดับ8และระดับ9ออกจากกันลูกศิษย์จึงมีอิสระที่จะต่อสู้กับคนที่พวกเขาถูกจับคู่กันดังนั้นนอกเหนือจากเจี้ยนเฉินและลูกศิษย์ผิวคล้ำอีกคนที่มีพลังเซียนระดับ8ลูกศิษย์อีก6คนได้บรรลุพลังเซียนระดับ9การที่เจี้ยนเฉินหรือลูกศิษย์ผิวคล้ำอีกคนจะติด8อันดับแรกนั้นพวกเขาจะต้องเอาชนะลูกศิษย์ที่มีพลังเซียนระดับ9นอกเหนือจากนั้นเจี้ยนเฉินพบสิ่งที่ไม่คาดคิดอย่างรวดเร็วในบรรดา6ลูกศิษย์ใหม่บรรลุพลังเซียนระดับ9 2ใน6ของพวกเขาเป็นลูกศิษย์ที่มีเรื่องกับเขาเมื่อวานกาดิซิ่วหลีและกาดิเหลียงแม้ว่าเจี้ยนเฉินจะยังไม่เคยต่อสู้กับทั้งสองเขาก็เห็นอย่างชัดเจนถึงความเป็นอริระหว่างพวกเขา จ้องมองไปยังสองพี่น้องเจี้ยนเฉินไม่ได้ให้ความสนใจกับพวกเขาในใจของเขาเขาคิดเกี่ยวกับตัวเองและคู่ต่อสู้ของเขาเจี้ยนเฉินมองเห็นวิธีการต่อสู้อย่างชัดเจนใครล้วนแต่คิดว่าเขาไม่ได้แตกต่างไปจากคนอื่นแต่ความแข็งแกร่งของเขาค่อนข้างพิเศษซึ่งเป็นเหตุผลหลักว่าทำไมเขาถึงติด8อันดับแรกโดยไม่มีปัญหาใดๆความแข็งแกร่งของเขาไปไกลเกินกว่าคนอื่นที่อายุเท่ากับเขาแต่ละครึ่งหนึ่งของฝ่ายตรงข้ามของเขายิ้มไม่หุบ การประลองรอบสุดท้ายที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้และในที่สุดผู้คุมกฎของเด็กใหม่จะถูกประกาศออกมา หลังออกจากสนามกีฬาเจี้ยนเฉินมุ่งหน้าไปที่ห้องอาหารทันทีหลังจากที่ได้รับอาหารของเขาเขาเห็นหนึ่งในคู่แข่งของเขาจากหางตาเขาเป็นลูกศิษย์ผิวคล้ำคนนั้นปัจจุบันเขากำลังรับประทานอาหารอยู่ตรงมุมของห้องดูเป็นลูกศิษย์ที่สวมใส่เสื้อผ้าที่เรียบง่ายและมีรอยปะชุนหลายรอยแม้ว่าผู้ชายคนนั้นดูเหมือนจะอายุประมาณ16ปีเจี้ยนเฉินดูจากใบหน้าที่ยังดูเด็กของเขาความสูงและโครงสร้างของเขาไม่เหมาะสมกับอายุของเขาความสูงของเขานั้นสูงถึง 1.8 เมตรซึ่งสูงเกือบเท่าพี่ชายของเจี้ยนเฉินเจียงหยางหูและขนาดตัวนั้นใหญ่กว่าที่ควรเป็นมาก ด้วยความลังเลเขาเดินไปที่โต๊ะของลูกศิษย์ยากจนคนนั้นเขานั่งลงพร้อมกับวางถาดอาหารของเขาเขาเริ่มทักทายอีกฝ่ายเจี้ยนเฉินยิ้มข้าเจียงหยางเซียงเทียนข้าควรเรียกเจ้าว่าอะไร เขาเอียงศีรษะขึ้นเพื่อมองเจี้ยนเฉิน ตาของเขากวาดผ่านเสื้อผ้าของเขา ก่อนที่เขากล่าวว่าข้าชื่อถี่ยอต้า เจี้ยนเฉินหัวเราะกล่าวว่าข้าเพิ่งเห็นเจ้าต่อสู้ในการแข่งขัน การที่จะเห็นลูกศิษย์ที่อยู่ในระดับ 8 ชนะลูกศิษย์ระดับ 9 เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างแท้จริง ได้ยินคำเยินยอของเจี้ยนเฉิน ช่วยไม่ได้ที่ถี่ยอต้าจะหัวเราะเช่นกัน ข้าเอาชนะได้เพราะความแข็งแกร่งของข้านั้นดีกว่าพวกเขา อย่างไรก็ตามมันก็เป็นเรื่องยากนักที่จะจัดการกับพวกเขา ถึงตอนนี้ข้ายังคงบาดเจ็บจากการแข่งขันนัดนั้น ตอนที่ 15 กาดิซิ่วหลี เมื่อได้ยินถี่ยอต้ากล่าวช่วยไม่ได้เลยที่เจี้ยนเฉินถาม ถี่ยอต้าเจ้าบอกว่าเจ้ามีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แต่วัตถุหนักเท่าไรที่เจ้าสามารถยกได้ ตอนที่ข้าอยู่ที่บ้านข้าสามารถยกหินหนัก 200 กิโลกรัมได้เขากล่าวด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ใบหน้าเจี้ยนเฉินก็ว่างเปล่าทันทีที่ได้ยินคำตอบนั้น เจ้าลูกศิษย์คนนี้มันเป็นสัตว์ประหลาดหรือไงกัน หิน 200 กิโลกรัมขนาดผู้ใหญ่ยังยกไม่ได้เลย แต่สำหรับเด็กหนุ่มเช่นถี่ยอต้ากลับสามารถยกหินใหญ่ยักษ์ได้ เพียงเท่านั้นเจี้ยนเฉินก็รู้สึกหวาดกลัวจากข้อเท็จจริงนี้ ถี่ยอต้าเจ้าอายุเท่าไหร่ เจี้ยนเฉินเริ่มมองถี่ยอต้าด้วยแววตาที่ต่างออกไป อายุ 16 ปีถี่ยอต้ากล่าวในขณะที่เขาเคี้ยวอาหารของเขาการเคี้ยวของเขาทำให้คำพูดของเขาเกือบจะไม่ได้ยิน ความประทับใจของเจี้ยนเฉินเพิ่มมากยิ่งขึ้น ในขณะที่เขากล่าวว่าถี่ยอต้าเจ้ามีความแข็งแกร่งเช่นนี้ตั้งแต่เจ้าเป็นเด็กหรือ นั่นถูกแล้วที่จริงความแข็งแกร่งของข้าเพิ่มขึ้นมาก เพราะข้าไม่เคยกินอิ่มเลยเมื่อตอนที่ข้าอยู่บ้านข้ามักจะขึ้นไปยังภูเขาและล่าอะไรบางอย่าง เพื่อเป็นอาหารของตัวข้าเองถี่ยอต้ากล่าวอย่างหนักแน่น เจี้ยนเฉินสูดหายใจเข้าลึกๆมั่นใจว่าความแข็งแกร่งของถี่ยอต้านั้นมันชี้ชัดว่าเขาได้รับพลังจากพระเจ้า มิฉะนั้นเด็กหนุ่มอย่างเขาจะไม่สามารถที่จะยกหินหนักเช่นนั้นได้ แต่สิ่งที่ทำให้ประหลาดใจสำหรับเจี้ยนเฉินก็มีเพิ่มมากขึ้น ถี่ยอต้าสามารถออกล่าด้วยตัวเองในภูเขาสำหรับคนที่อายุเพิ่งจะ 16 สำหรับความสามารถที่ออกล่าได้อย่างง่ายดายในภูเขานี้ทำให้เจี้ยนเฉินรู้สึกประทับใจ นอกจากนั้นไม่เพียงแต่สัตว์ป่าที่ปรากฏในเทือกเขาอสูรเท่านั้น แต่ยังมีสัตว์อสูรซึ่งแข็งแกร่งกว่าสัตว์ป่าธรรมดามาก ถี่ยอต้าลูบท้องของเขาและลุกขึ้นยืน พร้อมกับหัวเราะออกมาเจียงหยางเซียงเทียนข้าอิ่มแล้วดังนั้นข้าจะกลับไปที่หอพักของข้าเพื่อจะนอน พรุ่งนี้เป็นวันที่มีการแข่งขันรอบสุดท้าย เจี้ยนเฉินพยักหน้าข้าหวังว่าเจ้าจะติด3อันดับแรกในการแข่งขันวันพรุ่งนี้ ถี่ยอต้าพยักอย่างรุนแรงและความเด็ดเดี่ยว ซึ่งอาจจะมองเห็นได้จากดวงตาของเขา แน่นอนข้าจะพยายามอย่างหนักและสำหรับการติด3อันดับแรก แกนอสูรขั้นหนึ่งสามารถขายได้อย่างน้อย10เหรียญม่วง ไม่นานหลังจากที่ถี่ยอต้าจากไปเจี้ยนเฉินได้กินอาหารของเขาอย่างรวดเร็วเองและกลับไปที่ห้องของเขา ทันใดนั้นในขณะที่เขาปิดประตูเขาได้ยินเสียงเคาะประตู น้องสี่เจ้าอยู่หรือไม่ เจียงหยางหูถาม เมื่อได้ยินเสียงนั้นเจี้ยนเฉินรู้สึกประหลาดใจมันเกือบ2 วันเต็มนับตั้งแต่ที่เขาได้เห็นพี่ชายครั้งสุดท้าย เขาเปิดประตูอย่างรวดเร็วเขาได้เชิญเจียงหยางหูเข้ามาภายในห้องของเขา น้องสี่ข้าเสียใจข้าไม่ได้ติดตามความคืบหน้าของเจ้าในการแข่งขัน เขารีบกล่าวออกมาก่อนที่เจี้ยนเฉินจะเปิดปากของเขาออกเพื่อถามคำถาม เจี้ยนเฉินพยักหน้าและกล่าวว่าข้าเข้ารอบ8 คนแล้ววันพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายขององค์การแข่งขัน ในขณะที่เขาฟังเจี้ยนเฉินพูดเจียงหยางหูนั้นจู่ๆก็มีความสุขเพิ่มขึ้นสำหรับความสำเร็จของน้องชายของเขา เขากล่าวอย่างตื่นเต้นว่าน้องสี่เจ้าช่างประเสริฐอย่างแท้จริง นั่นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เจ้ามายังที่นี่ก่อนหน้าน้องสอง น้องสาม จากนั้นเขาก็หยิบผลึกขนาดเท่าหัวแม่มือออกมาจากกระเป๋าของเขา เจียงหยางหูยัดมันใส่ในมือของเจี้ยนเฉิน น้องสี่นี่เป็นแกนอสูรระดับหนึ่ง2 วันที่ผ่านมานี้ข้าและเพื่อนของข้าไปยังป่าที่อยู่ด้านหลังสำนักและร่วมมือกันสังหารสัตว์อสูรระดับหนึ่งนี่คือแกนอสูรที่ข้าได้ต่อสู้มาเพื่อเจ้า ดังนั้นเจ้าจงรับไปดูเหมือนมันจะดึกแล้วพี่ใหญ่จะไม่รบกวนเจ้าอีกต่อไป วันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายขององค์การแข่งขัน ดังนั้นเจ้าต้องพยายามให้หนักและกลายเป็นอันดับหนึ่ง เจียงหยางหูกล่าวแล้วเดินออกมาจากห้องหลังจากที่ค่อยๆปิดประตู ในเวลาก่อนที่เจียงหยางหูจะปิดประตูลง เจี้ยนเฉินเหลือบเห็นร่องรอยของกรงเล็บที่ยาวประมาณ3 นิ้วที่อยู่บริเวณแขนของเจียงหยางหู จ้องมองแกนอสูรระดับหนึ่งที่อยู่ในมือเขาอย่างเงียบๆเจี้ยนเฉินรู้สึกถึงคลื่นของความอบอุ่นที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ในขณะเดียวกันจิตใจของเจี้ยนเฉินก็ไม่อาจสงบลงได้ แม้ว่ามันจะเป็นเพียงแกนอสูรระดับหนึ่ง เจี้ยนเฉินรู้สึกกังวลถึงเจียงหยางหู เมื่อคิดกลับไปถึงบาดแผลบนแขนของเจียงหยางหู เจี้ยนเฉินรู้ว่าแผลนั้นมาจากการล่าสัตว์อสูร เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาคิดถึงของขวัญ ช่วยไม่ได้ที่ความรู้สึกภายในใจนั้นอบอุ่นยิ่ง เพราะเขาไม่เคยมีประสบการณ์เช่นนี้ในชีวิตก่อนหน้านี้ของเขา หลังจากที่ยืนอยู่ตรงกลางของห้องของเขาด้วยท่าทีตกตะลึง ในที่สุดเจี้ยนเฉินก็สูดลมหายใจลึกๆค่อยๆบังคับให้ตัวเองเข้าสู่ภาวะสงบ จากนั้นเขาได้นอนพักบนเตียงของเขา เริ่มต้นบ่มเพาะอีกครั้งแม้ว่าเขาจะมีแกนอสูรในตอนนี้เขาไม่ได้ต้องการที่จะใช้มันเขาเพียงแต่เก็บมันไว้ในเข็มขัดมิติของเขา การแข่งขันในวันพรุ่งนี้เจี้ยนเฉินมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าเขาจะต้องเป็นอันดับหนึ่ง นอกจากนี้ในโลกก่อนหน้านี้ของเขาเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเพียงคนเดียวซึ่งที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลก และถึงแม้ว่าเขาได้สูญเสียพลังหลังจากที่เกิดใหม่ แต่เขายังคงมีความรู้เกี่ยวกับเพลงกระบี่ เท่านั้นยังไม่พอเขายังเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับกฎแห่งกระบี่ที่มันถูกฝังเข้าไปในจิตวิญญาณของเขา
เขาไม่ได้สูญเสียความ
เข้าใจในวิถีกระบี่ของเขา และดังนั้นในอนาคตเจี้ยนเฉินจะก้าวขึ้นไปให้สูงสำหรับทวีปนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นเจี้ยนเฉินทานอาหารเช้าของเขาอย่างรวดเร็วก่อนจะถึงเวลาแข่งขัน บางทีมันอาจจะเป็นเพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายขององค์การแข่งขัน ผู้คนจึงมารวมกันมากขึ้นในวันนี้ มากกว่า2 วันก่อนหน้านี้รวมกันเสียอีก หลายคนที่มาใหม่เหล่านี้ล้วนแต่เป็นลูกศิษย์เก่า บริเวณต่อสู้ได้รับการปรับปรุงอย่างเต็มที่ในคืนที่ผ่านมาและจากเดิมที่มีเวทีประลองถึง5 สนามแต่มันเปลี่ยนเป็น4 สนามในตอนนี้มีขนาดใหญ่กว่าเมื่อวานนี้เป็นอย่างมาก อยู่ในระดับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่สามารถเปรียบได้กับขนาดใหม่ ในเวลานั้นเองเจี้ยนเฉินรู้สึกเหมือนเห็นบางสิ่งที่อยู่ด้านหลังของเขา เมื่อหันกลับไปเขาเห็นพี่ชายของเขา เจียงหยางหูเดินฝ่าฝูงชนมาข้างหน้า เพื่อพยายามที่จะเข้ามาหาเขา เมื่อจำได้ว่าเป็นเจี้ยนเฉินเจียงหยางหูยิ้มกว้างถอนตัวจากฝูงชนอย่างรวดเร็วเขาวิ่งไปที่ด้านข้างของเจี้ยนเฉินและตบเข้าบนไหล่ น้องสี่ในวันนี้เจ้าต้องพยายามให้หนัก พี่ใหญ่ไม่ได้ต้องการให้เจ้าเป็นอันดับหนึ่ง การเข้าสู่3 อันดับแรกนั้นก็เพียงพอแล้ว เจียงหยางหูกล่าวการได้รับแกนอสูรนั้นเป็นสิ่งเล็กน้อย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้รับอันดับที่ดี แม้ว่าราคาของแกนอสูรจะไม่อาจดูแคลนได้ง่ายนัก แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่บุตรชายคนโตของตระกูลเจียงหยางต้องการมากนัก เจี้ยนเฉินหัวเราะและกล่าวว่าพี่ใหญ่ท่านอย่าได้กังวลแน่นอนข้าจะไม่ยอมให้ท่านดูถูกข้า เวลาขององค์การแข่งขันมาถึงอย่างรวดเร็ว 8 อันดับแรกจะเริ่มต่อสู้ในรอบรองชนะเลิศ หลังจากจับฉลากการต่อสู้เสร็จสิ้น ทันใดนั้นเจี้ยนเฉินเดินเข้าไปยังเวทีการประลอง หลังจากนั้นไม่นานฝ่ายตรงข้ามเจี้ยนเฉินก็เดินขึ้นมาบนเวทีอย่างเชื่องช้า แต่ที่น่าแปลกใจฝ่ายตรงข้ามของเจี้ยนเฉินเป็นเด็กสาวคนหนึ่ง เขาจดจำนางได้จากช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างแม่นยำ คู่ต่อสู้ของเขาคือกาดิซิ่วหลี กาดิซิ่วหลีสวมชุดสีแดงเข้มอันเป็นเอกลักษณ์ และแม้ว่านางจะเป็นเพียงเด็กสาวอายุราวๆ 16-17 ปีร่างกายของนางก็เติบโตอย่างรวดเร็ว เครื่องแบบนั้นแนบไปกับผิวหนังของนาง นางจัดว่าเป็นเด็กสาวที่งดงามผิวของนางขาวละเอียดอ่อนและใบหน้างดงามของนางเช่นนี้จึงทำให้กาดิซิ่วหลีได้รับความสนใจจากเด็กหนุ่มอย่างไม่ต้องสงสัย ความงดงามนั้นมากพอให้คนทั้งเมืองต่อสู้เพื่อนาง แต่เป็นความจริงสำหรับคนส่วนใหญ่ที่เกิดมาในตระกูลที่มีชื่อเสียง นางจึงเดินออกมาอย่างเย่อหยิ่ง เจี้ยนเฉินมามือเปล่าที่ด้านบนของเวทีเหตุผลที่ว่าทำไมเขามามือเปล่า เป็นเพราะกฎของสถาบันพวกเขาเชื่อว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะตัดสินความแข็งแกร่งของบุคคลคือการต่อสู้ด้วยมือเปล่า และเพราะอย่างนั้นอาวุธเช่นกระบี่จึงไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ และเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนสร้างอาวุธเซียนได้ เด็กหน้าใหม่ทั้งหมดเหล่านี้จึงต่อสู้โดยปราศจากอาวุธ กาดิซิ่วหลีมองเจี้ยนเฉินด้วยความหยิ่งผยอง เจ้าจะต้องเสียใจสำหรับความโอหังที่ห้องอาหารในวันนั้น ข้าแน่ใจว่าจะสอนบทเรียนกับเจ้าในวันนี้ น้ำเสียงกาดิซิ่วหลีเฉียบคมก้องกังวาน ได้ยินเช่นนั้นใบหน้าเจี้ยนเฉินเผยให้เห็นรอยยิ้มของความรังเกียจ คนที่เกิดมาภายในตระกูลที่มีชื่อเสียงมากของพวกเขา มันชี้ชัดว่าพวกเขาไม่เคยรู้ว่าเหนือฟ้ายังคงมีฟ้า บูม เสียงดังออกมาจากเวทีการประลองเป็นสัญญาณเริ่มต้นขององค์การแข่งขัน เพราะเวทีการประลองอยู่ในสถานที่เดียวกัน เมื่อได้ยินเสียงของ8ผู้เข้าแข่งขันต่างก็พร้อมและเริ่มต้นที่จะต่อสู้ กาดิซิ่หลีได้ก้าวไปหาเจี้ยนเฉินอย่างรวดเร็ว เมื่อนางอยู่ใกล้กับเขาในระยะ3 เมตรทันใดนั้นนางก็กระโดดขึ้นไปในอากาศจากนั้นก็ส่งลูกเตะของนางผ่านอากาศมาที่เจี้ยนเฉิน แม้ว่ากาดิซิ่หลีจะยังเด็กนางก็มีความแข็งแกร่งมากทีเดียว เห็นได้จากการที่นางบรรลุระดับ9ของพลังเซียน เจี้ยนเฉินยืนอยู่ตรงนั้นโดยไม่เคลื่อนย้ายแม้แต่ก้าวเดียว ขณะที่เท้าของกาดิซิ่หลีกำลังจะสัมผัสกับใบหน้าของเขา เขาเพียงแค่เอียงคอไปด้านข้างทำให้ลูกเตะนั้นเฉียดด้านข้างของศีรษะเขา ปฏิกิริยาของกาดิซิ่หลีรวดเร็วมาก ทันทีที่นางตระหนักว่าลูกเตะไม่ได้สัมผัสโดนเจี้ยนเฉิน นางเหวี่ยงมือไปที่จมูกของเขาด้วยกำปั้นที่เต็มไปด้วยพลังเซียน ไม่เพียงแต่กำปั้นของนางถูกส่งมาอย่างรวดเร็วเท่านั้น แต่มีพลังจำนวนมากที่อยู่ภายในกำปั้นของนาง คนปกติหากโดนหมัดนี้เข้าไปจะได้รับบาดเจ็บสาหัสมากหลังจากโดนมัน แต่เพราะมันเป็นเจี้ยนเฉินนางจึงไม่คิดดึงมันกลับไม่ว่าอย่างไรนางก็จบลงด้วยการเอาชนะเจี้ยนเฉินและก้าวเข้าสู่4อันดับ นางเพียงแค่ทำการสอนบทเรียนกับเจี้ยนเฉิน มันชี้ชัดว่านางจะไม่ยั้งมือเป็นแน่ เจี้ยนเฉินรับมือกับการโจมตีของกาดิซิ่หลีอย่างง่ายดายและถึงแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามของเขาเป็นคนที่อยู่ในระดับที่สูงกว่าเขา แต่เจี้ยนเฉินนั้นไม่เหมือนกับเด็กทั่วไป ด้วยประสบการณ์อันโชกโชนในการต่อสู้ของเขาจากโลกที่ผ่านมา ดังนั้นถ้าเขาไม่ต้องการที่จะต่อสู้ กาดิซิ่หลีก็จะไม่อาจสัมผัสเสื้อผ้าของเขาได้เลยด้วยเช่นกัน หลังจากที่กาดิซิ่หลีได้พยายามที่จะโจมตีเขาอย่างหนักหลายครั้ง แต่นางก็ไม่อาจจะสัมผัสได้แม้แต่เสื้อผ้าของเจี้ยนเฉิน นางเริ่มรู้สึกรำคาญและหยุดลงนางหอบเล็กน้อยมือทั้งสองข้างของนางเท้าเอวและจ้องที่เจี้ยนเฉิน เฮ้ เจ้าจะต่อสู้หรือไม่ถ้าไม่ทำไมเจ้าถึงไม่เดินออกจากสนามนี้แล้วกระโดดไปรอบๆแทนล่ะ เจี้ยนเฉินหัวเราะในขณะที่เขามองไปที่กาดิซิ่หลี และกล่าวว่าคนที่ควรจะออกจากที่แห่งนี้เป็นเจ้า ไม่ใช่ข้าเจ้าจะโจมตีข้าได้อย่างไรกระทั่งเสื้อผ้าข้าเจ้าก็ไม่อาจสัมผัสได้ จะเจ้า ใบหน้าที่งดงามตามธรรมชาติของกาดิซิ่หลีเป็นสีแดงด้วยความโกรธ นางชี้หน้าเขาด้วยความโกรธแต่พูดอะไรไม่ออก แต่แล้วนางก็สงบลงและทำท่าเยาะเย้ยพร้อมกับพูดออกมาว่า ถึงแม้ข้าจะไม่สัมผัสเจ้า แต่เจ้าและเจ้าไม่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับข้า ทำได้เพียงแต่หลบหลีกเฉกเช่นคนขี้ขลาดเท่านั้น นั่นก็ถูกแล้ว ใบหน้าเจี้ยนเฉินเปิดเผยรอยยิ้ม ในขณะที่เขามองนางด้วยท่าทีแปลกใจ กาดิซิ่หลีมองอย่างเย่อหยิ่งกล่าวออกมาอย่างมั่นใจแน่นอนถ้าเจ้าไม่ได้เป็นคนขี้ขลาดเจ้าก็ควรพยายามต่อสู้กับข้าอย่างจริงจังสักที เจี้ยนเฉินชำเลืองมองไปที่เวทีอื่น และเห็นว่าการแข่งขันอื่นๆได้เริ่มต้นที่จะสิ้นสุดแล้วเขาหันกลับไปมองกาดิซิ่หลีเขาหัวเราะออกมาอีกครั้งถ้าเจ้าอยากที่จะต่อสู้กับข้าก็ได้ข้าจะทำตามที่เจ้าปรารถนา